My Boyfriend 2เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันแถลงข่าวของพวกเรานะครับใน คอนเสิร์ตเนาะที่
อืม
ใช่ครับ
กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ Be My Boyfriend 2 ครับผมก็มีแฟนๆมีพี่ๆสื่อมวลชนมาให้ความสนใจกันเยอะๆมากครับสำหรับวันนี้แล้วพวกเราก็ตื่นเต้นมากด้วยตื่นเต้นมากด้วยเหมือนกันเพราะว่า ห่างเวทีไปนานเหมือนกันนะ
อืมอืมใช่
ใช่
จริง
ใช่ใช่
ห่างเวทีไปนานแล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์อะไรหลายอย่างเลยมีซีรีส์ด้วย
ใช
ถูกต้อง
นะครั่บผมมีโปรเจกต์เพลงแบบ sub-unit ด้วยเพลง
ใช่
ใช
อยากจะบอกว่าคือโปรเจกต์เนี้ย
่
Be My Boyfriend 2เนี่ยคือเขาบิวเพลงมาแบบว่าสร้างเพลงใหม่ให้เพื่อพวกเราเลย
ใช่ครับ
อืม
อ่า
ใช่ครับผม
ใช่ครับผม
เนี่ยก็พูดไม่ถูกไปแบบเนี้ย
จริงตื่นเต้นยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับผม
ตื่นเต้น
อ่ะโปรเจกต์นี้เยอะมากค่ะเรื่องเพลงก่อน
ครับ
อ่า
มีเขาคลิปเขามีการแบ่ง unit อย่างชัดเจนยังไงคะมีเพลงอะไรบ้าง
ใช่ครับผมก็จะมีในโปรเจกต์นี้นะครับผมจะมีทั้งหมด 4 เพลงด้วยกันก็เพลงแรกจะเป็นเพลงรวมนะครับผมก็คือ
ครับ
อืม
เพลงช็อกโกแลตที่ปล่อยมาแล้วก็ ตอนนี้มี MV แล้วด้วยครับผมก็ตอนนี้มีคนเข้าชม 2 ล้านวิวก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่สนับสนุนพวกเราเนาะแล้วก็จะมีเพลงเพลงรวมอีกเพลงหนึ่งที่เพิ่งปล่อยไปวันนี้เลย
คุณครับ
ใช
ก็คือ
่
อ่า
I Will Be Your Boyfriend
You Boyfriend
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็อย่าลืมเข้าไปช่วยปั่นวิวเข้าไปฟังได้นะครับผมแล้วก็อีก 2 เพลงนะครับผมเป็นเพลง Overtime กับ In My Rooms ครับผมก็จะแยกเป็น 2 unit ด้วยกันใช่ก็คือ 3 3 ก็คือของ In My Rooms เนี่ยก็จะมีบุญมีน้องมาร์คแล้วก็จะมีทะเลครับผมส่วน
ครับ
Overtime นะครับผมก็จะมีตับลึกมีพี่คชาแล้วก็มีทอมมี่ครับ
ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันแยกจากอะไรคะ
เอาอายุครับผม
อายุ
อายุ
อายุครับ
อายุแล้วครับ
จริง
อายุต้องอายุแล้วแหละ
อะไรกันตอน
อายุเลยครับ
มาบอกว่าอายุก็อายุแล้วครับ
ว่าเลยนะ
ครับผม
ฮะ
เออเออ
ยังเนียนได้อยู่นะเนี่ย
เอออ่ะนอกจากเพลงแล้วก็ยังมีเป็นซีรีส์
ใช่ครับ
ใช
เป็นห่นังผีเนาะเป็นซีรีส์ผี
เป็น comedy ครับ
มัน comedy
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 ครับ
comedy ครับ
ใช่
comedy แล้วเป็นผีไหม
จริงๆมันมีทุกอารมณ์เลยฮะ
อ่
อ่า
มีแบบ
ใช่ครับ
า
comedy แล้วก็เป็นผีหลอนๆด้วยแล้วก็
ดราม่า
ดราม่านิด
ดราม่า
ดราม่
นึง
ด้วยนิดหน่อยแล้ว
า
หน่อยๆหน่อย
ก็มีเรื่องของมิตรภาพของกลุ่ม
นิดหน่อย
ใช่ครับ
เพื่อน
ๆใช
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ครับผม่
ดูจากตัวอย่างไม่น่ามีดราม่านะคะ มีดราม่าด้วยเหรอคะ
มันมันดราม่าแบบ
จริง
ต้องลองเข้าไปดูข้างใน
comedy
จริงไม่อยาก spoil
อ่า
ใช่ครับต้องลองเข้าไปดูข้างในครับ
ใช่ครับผม
เรียกว่าครบทุกรสชาติ
ใช่ครับ
ทุกรสชาติแน่นอน
เอออ่ะอย่างสุดท้ายบอกว่ามีเป็นคอนเสิร์ตด้วย
ครับผม
ค่ะอันนี้ยังไงบ้าง
ใช่ ก็สำหรับคอนเสิร์ตปีนี้ก็จะมีเหมือนกันครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 2 กรกฎาคมครับ แต่เราจะเปิดขายบัตรกันในวันเสาร์ที่ 4 มิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วครับผม ก็สามารถจองบัตรกันได้ที่ www.thednd.com ครับ
ใช่ครับผม
ครับผมเวลา10 โมงตรงใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ 10โมงตรง
ใช่ครับ
ใช่ก็ซึ่งในคอนเสิร์ตนะครับผมก็จะมีโชว์หลายๆอย่างที่แบบ
ใช่ครับ
อ่า
มีโชว์เดี่ยวของพวกเราด้วย
อืม
ใช่
ใช่แล้วก็โชว์กลุ่มนะครับผมแล้วก็
พี่ทำไมไม่พูด
ครับ
จะเป็น special show ที่แบบเรายังไม่บอกดีกว่าว่าคืออะไร
อืม
แต่ทุกโชว์
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
พวกเราเตรียมตัวมาแล้วสนุกแน่นอนครับ
ใช่ครับ
แต่นอกจากพวกเราก็จะมีแขกรับเชิญมาในคอนเสิร์ตอีกครับผม
อ่
เฮ้ยใค
ซึ่ง
า
รอ่ะ
special มากเพราะพวกเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้ <laughs> เขาบอกว่าจะมี
ทีมงานเตรียมมาเซอร์ไพรส์คนดูเซอร์ไพรส์เราด้วย
แต่ไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกัน
เราก็ลุ้น
อืม
พี่ทอมเขามีอะไรอยากจะพูดด้วยกับอันนี้ค่ะ
ครับ
อ่ะทอมมาเชิญ
ก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ มาดูกันเยอะๆด้วยนะฮะ ช่วยไงเห็นผม
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่พูดเลย
เออ
อ๋อ
อ่ะพี่ทอมติดตามข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลของ
ฮะ
Be My Boyfriend ได้ที่ไหนบ้าง
ครับผมก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel นะครับ The DND TH นะครับผมสามารถติดตามกันได้เลยนะครับ
ผม
อ่า สำหรับใครใครที่อยากดูซีรีส์เมื่อกี้บอกไปยังขายไปยังว่าต้องทำอะไรนะ
อ่า
อ๋อ
ก็สำหรับ
สมัครสมาชิก
ใครนะครับผมที่อยากดูซีรีส์นะครับผม Rose in the House ของเรา Be My Boyfriend 2 นะครับ ก็สามารถนะครับผมเข้าไปสมัครสมาชิกนะครับผมได้ที่YouTube ของ The DND ครับผมก็กดจอยเข้าไปสมัครสมาชิกเพียงแค่
ใช่
65 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
ต้องครับผม
เรียกได้ว่าถูกมากๆครับผม
ใช่ครับผมที่สำคัญคือพรุ่งนี้ถ้าใครที่เป็น member จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ special
Special Content
Exclusive Content
exclusive
อ่าฮะ
ใช่ครับผมให้ดูนะครับผมก็อย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะครับ
ต้องสมัครเลยตอนนี้
อะไรนะครับ
ใครถามอะไรนะอ่ะงั้นต้องสมัครเลยตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่สมัครเลยครับผม
ผม
เออ
ใช่ครับ
ใช่วันนี้3 ทุ่มตรงใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ได้ครับ
ก็ไปสมัครวันนี้เลย
ผม
ใช่ครับ
ดูเลย3 ทุ่มนะครับ ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะครับเป็นเพลงที่น่ารักน่ารักมากๆที่จริงเพลงนี้มัน
ใช่ฮะ ครับ น่ารักน่ารัก
มี
จริงๆอะพีโรสเป็นตัวแทนแฟนคลับ
ใช
อ่
ครับ
่
ใช่ เพลงนี้ก็จะมอบให้แฟนคลับทุกคน
า
ใช่ครับ
ถูกต้องครับผม
ฝากสนับสนุนด้วยครับ
ครับ
โอเค
เย
ขอบคุ้ณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ